ปางเมื่อพระสัพพัญญูเจ้ายังมีอยู่ในเมืองคน อายุได้ 80 ปีเต็ม เปื้อว่าหวังใค่หื้อป้อแม่ปี้น้องตังหลาย ได้ฮู้ค่าวพระเจ้าแล จึงได้กดออกเปลี่ยนเป๋นภาษาไตเฮานี่แหละ เวลาปูนมาได้ 2,000 ปีปาย ในโลกจุมปูเฮานี้ เปื้อว่าอัญญาทิฏฐิจี้เปย พระโกฏเกิดมาในโลกหลายแต๊ เขาบอกว่าเขาเป๋นพระเจ้า เป๋นอรหันตา เขาแอ่วหาเตสนาธรรม อันบ่จอบบ่แม่น คนตังหลายก็เข้าใจ๋ผิดแล้ว ได้เจื้อถือว่าเขาเป๋นพระเจ้าแต๊ ย้อนเปื้อว่าได้เจื้อถืออันผิดแล ต๋ายไปก็ได้ไปเกิดในอบายภูมิสี่ มีนรกเป๋นต้นไป หากคนอันจักไปเกิดในเมืองสวรรค์จั๊นฟ้าก็บ่มีแล เมืองสวรรค์จั๊นฟ้าก็หากเป๋นอันเป่าได้ เพราะฉะนั้น อินทร์พรหมเจ้าตังหลาย จึงได้โจกั๋นว่า เฮาตังหลายถูกรีบไปนิมนต์เอาเตวบุตรต๋นเป๋นหน่อผู้ทางกุน อันมีอยู่ในเมืองตุสิตา ขอหื้อเจ้าลงไปเกิดในเมืองกัปปิลวัตถุ เป๋นลูกพญาเจ้าสุทโธทนะ และนางศรีมหามายา มีดังนางปชาปติโคตมี หากเป๋นแม่นา เมื่อเตวบุตรเจ้าจักลงเมือต่างแสนเทนั้น นางศรีมหามายา นอนฝันหัน ได้แอ่วหลิ้นในดอกอูยาน นางก็ต๋าแหล่ขึ้นไปเด้อ หันเป๋นดอกเมยลุงสุม อุ้มในห้วยแคนหากหอมเนือง หอมไก่ซ้อน หอมดอกม่อนเกตเก่า หอมโลดกี่เมาแล้วไหลสอมหน้านา หอมจำปาผอมแสงผ้าจะมัง ดอกถางสอยโดงเต็ดร่างกาย ตายเหินผอมจำคำหอมสัตว์ ปริกาสัตว์ย่อยหิมน้ำ แก้มดอกอโนมา เกศาหอมแก้มดอกคำลวดเหล่า นางหันแล้วเจซ้ำ ก็หันแถงเยื่องนึ่ง ดีงึดอาสจัน ได้หันจังเพื่อแก้วตัวน้อย เหินอากาศลงมา เอาตึงดอกโบหอม แบ่งนางหอบปุ่ม นางก็หับเอาดอกโบแล้ว จังแก้วน้อยก็หายกว่าปั้นลุ่ม การว่านางตื่นแล้ว หมอกเรื่องทำโพ ต้นข้ามเจ้าเดอโฮก็ห้องเฮก อามาดแก้วถึงแล้ว ก็ทำแห่งความฝัน เป็นแสนใดขอหมอกมากำเตะ ยามนั้นอามาตย์ผู้ฉลาดหลู่ก็ค้านตอบกำมี เรียกว่ายืนดีแลเจ้าเนอโหบุญใหญ่ คอยก็นับสอนหูเปลี่ยนแต่บุญเฮา สุมปันมีหลวงไหล เจ้าตวนบนจะเกิด บะเดี๋ยว สันเทศต่างมีไว้ ในตองเมสรีนอมายา ยามนั้นเนอโห เจ้าโพเมสองหนอ ก็ยินดีแต่ อันจักมีลูกสืบแต้นเมือง ยินดีด้วยนั่งเมจักมีลูก สองหนอหลาปีน้องได้อุบจากัน ไผก็ยินดีนางบุญมีอันสักได้ลูก ตวนปีนโพเก่ามาปีนถอย ใจแหละ เราก็ยินดี นางสูน้องสักมีลูกแสงดี เมืองหลวงกวางสำนี กูจักได้สืบแต้นเมือง เราจะขยายเมืองกวางอาณาสุดเขต นางเหยนาง ต่างเอาวันนี้ไปไปหนา ปีจักงอบหือนางหลาปจาปฏิโกตมี ได้เปลี่ยนโปนางเก่า ยามนั้น นางโกตมี ย่อศอกขึ้นเดอโหไหวเรา ขอวางใจต่อเจ้าปีเหยวางใจ นางศรีมหามายา ก็ยืนดีได้ยืนกามหน่องบอก ถึงเมื่อสันเตะเจ้าแก่แล้ว จักได้เกิดตุนคำ นางก็มีใจเสน่หา เกิดคงตึงแม่เจ้า ใครไปเกิดแก้วลูกน้อย เมืองใหญ่เทวตาหะ นางก็ไปขออานุญาตเจ้าหอคำกษัตริย์ใหญ่ เรียกว่า ข่อยนางน้อยมีแห่งป้าเวนี ขอไปเกิดแก้วลูกน้อย ที่เมืองปอปิตตา ยามนั้นสุโธทนาเจ้าหอคำอานุญาต เจ้าก็ปุ้งวังหือเสนาตกแต่ง หางแหนแล้วฟุ้งหมู่ปริวาน ตั้งแต่เมืองกัปปิลาวัตถุต่อถึงเทวตหะเมืองใหญ่ มักกะหุ่นตังดีแต่งแม่มดซ้ำ นางก็ไปหอดแดนตีแก้วลักคำเมืองปอปิตา สถานที่ยินดี มีชื่อว่า โซนดอกลุมพินี มีในเมืองนี้ปาไก่หิมาปานดงใหญ่ ต้องดูไปหุ่นเดอหันบอกเมยลุงสุ่ม เปียนที่หาหนอเจ้าปีน้องพระกดเกิดมีมา หนอปุทังกวนก็เกิดมาที่หัน นางก็ไปหอดเต่าตีหันลุ่มเสพแตงมา คอหือนายสารถิอย่างเศร้าแห่งกำหนึ่ง นางก็ลงรถมาเสียแล้ว แอบหมู่นางงาม บอกว่า นางเฮยนาง สู้อยู่ถาตีนี่กำหนึ่งเบาหึง กูจะเข้าไปแหล่สวนดอกอู้ยาน จะไปแสวงหา ตีหลี ตีสงัดกี่มีไว้แค้นหักดีวอน เพื่อว่ามอนแสงดีแก้วต้นคำจะเกิด ยามนานเทวบุตรและเทวดา ต้นโยห้องคงฟ้า ก็พายดอกลุ่งมา หอมดอกสอนพร้อมดอกจำปาใต้เอินผอมจำคำหอมสัตว์ เมื่อนั้นนางตั้งหลายหมู่จุ่มนางใจ ได้หันแล้วเปลี่ยนเงินอาสัจจัน นอปูทางกวนก็เกิดมาโลกกว้าง กันว่าเจ้าเกิดแล้ว เตียวยางใหญ่เจ็ดยางเบาเลอ โมคำแก้วประตูมาก็บุออก หาบเอาผาตินเจ้าใจหน่อยเจ็ดดอกดีงาม กันว่าเจ้าเกิดแล้วก็ห้องเป่าปิ้นกำ เหกว่าในโลกโลกา กูพาเสดเด้อเปิ้นแต่ จัดกูในสุดสำแล้วเบาได้เกิดปอสอง สองตาเนียนพอต้องสีหนา หานกาสัตอยู่สั่งปากกว่างไหลสิงหน้านา มีรังเลียงเลิงผอมเลียงลม ไหลหมู หกสวยขึ้นลำใหม่แขนหักดีตอง มีตึงกว้างคำผอมป้ายสารจังใหญ่ เตียวไตเข่าป่าใหม่ ห้องแสนแน่นเนือง ยามนั้นราศีเจ้าคู่เมืองเต่าแอว แผวหอด ตีหอคำเจ้าสุโธทานากษัตริย์ใหญ่ เฮกว่าข้าแด่เจ้ามุนใหญ่หอคำ ตุนตัวไข่ยืนมาเป็นขาว เปิ้นว่าแสงลูกดีเกิดมาตีนี่ ข่อยก็ขอผอหน้าลูกหน่อยขอผอแย่งดู ยามนั้นสุโธทานาเจ้า